Power Buy สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีครับกับผมนายวรเดชยินดีครับ นักรีวิวสินค้านะครับ Power Buy ประจำสาขามิตรภาพขอนแก่นนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยครับผมมีเครื่องปั่นนะครับแบรนด์ดังมานำเสนอให้ เดี๋ยวเราไปพบกับตัวสินค้ากันเลยครับ สำหรับ สินค้า รุ่นนี้เนี่ยนะครับเป็นเครื่องปั่น ระบบสูญญากาศจากแบรนด์ของ Philips ครับรุ่น เอช อาร์ สามเจ็ดห้าสอง ครับก่อนอื่นเลยครับเรามาดูในเรื่องของราคาก่อนครับราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับช่วงนี้เนี่ยกับ Power Buy เรามีโปรโมชั่นนะครับขายเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซึ่งราคานี้เนี่ยนะครับถ้าผ่อนชำระกับบัตรเครดิตเนี่ยลดเพิ่มให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันเลยครับว่าเขามีคุณสมบัติอะไรบ้างครับสำหรับเครื่องปั่น Philips รุ่นนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นเครื่องปั่นระบบสูญญากาศนะครับที่มาพร้อมกับระบบปั่นด้วยสูญญากาศครับซึ่งเขาจะช่วยป้องกันปฏิกิริยาออกซิเดชันที่เกิดขึ้นระหว่างการปั่นและผลที่ได้คือเครื่องดื่มสดใหม่นะครับพร้อมรสชาติที่ดีกว่าเดิมอุดมด้วยวิตามินครับมาพร้อมกับระบบปั่นความเร็วสูงครับที่ใช้มอเตอร์ อันทรงพลังขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับความเร็ว สามหมื่นห้าพัน รอบต่อนาทีครับพร้อมกับเทคโนโลยีเขาเรียกว่า Pro Blend ซิก ทรี ดี ครับที่จะช่วยปลดปล่อยคุณค่าสารอาหารนับล้านนะครับส่วนโปรแกรมการใช้งานนะครับมาดูกันเลยนะครับเขามีให้เลือกด้วยกันสามโปรแกรมครับได้แก่โปรแกรมสมูทตี้สุญญากาศนะครับโปรแกรมปั่นชั่วขณะครับแล้วก็โปรแกรมบดน้ำแข็งนะครับซึ่ง ก็ทำให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกการใช้งานได้ตามใจต้องการครับในส่วนของโถปั่นวัสดุครับเป็นเขาเรียกว่าโถไตรตันผลิตจาก โคโพลีเอสเตอร์นะครับและน้ำหนักเบากว่าโถแก้วครับและอีกทั้งเนี่ยยังไม่มีกลิ่นหรือคราบสกปรกนะครับซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับสมูทตี้แก้วโปรดของคุณนั่นเองครับ แล้วก็มอเตอร์อันทรงพลังนะครับเพื่อส่วนผสมที่เนื้อเนียนยิ่งกว่านั่นเองครับสำหรับรุ่นนี้ครับมีจำหน่ายที่ Power Buy ทุกสาขาและที่สำคัญรับประกันสินค้าให้ สอง ปีด้วยนะครับกับ Power Buy เรานะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับคุณลูกค้าจะชอบเครื่องปั่นระบบสุญญากาศจากแบรนด์ของ Philips รุ่นนี้ครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้ากับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนขอบคุณครับ